อันนี้เป็นภาพรวมของ SET นะครับ ประมาณสัก เจ็ดแปด ปี ดูในเป็น daily chart นะครับ ว่าเป็นยังไง ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยเราอยู่ในเรามา wrap wrap up กันก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย SET เราเนี่ยอยู่ในโซนประมาณเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับโซนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยอยู่อยู่โซนเนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่อยู่ในอยู่ในโซนนี้ด้วย ถ้าเราดูในในชาร์ตทั้งหมดนะครับ ก็จะมีช่วงโควิดนี่แหละที่อาจจะจะลงมาตำแหน่งนี้ลงไปบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ถ้าตัดตอนโควิดออกไปเนี่ยเราก็อยู่ sideway อยู่ในกรอบเนี่ยครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่ในกรอบนี้แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่วิ่งไปมัน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บ้างที่เป็น peak สูงสุดของตลาดหุ้นไทย เรามาดูใกล้ๆบ้างนะครับ ถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าปีนี้ year to date เนี่ยจะลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นต้นปีเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ถูกไหม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่สักพันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หลุด หนึ่งพันหกร้อย มาหน่อย ก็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 ลดลงมาประมาณนี้นะครับนี่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย SET เราเนี่ยแทบจะไม่ได้ไปไหนเลย เอ่อแล้วก็โดยที่สำคัญเนี่ยถ้าเราอ่านชาร์ตดีๆเนี่ยผมพยายามเอาเส้นค่าเฉลี่ย moving average มาให้ดูหลายๆเส้นด้วยเนี่ยเอ่อจะบอกว่าตอนนี้เราอ่ะการเคลื่อนไหวของ SET เนี่ยอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเกือบทุกเส้น โดยที่เป็นเส้นระยะกลางๆนะครับ ประมาณเส้น ยี่สิบห้า วัน เจ็ดสิบห้า เส้น เจ็ดสิบห้า วัน สองร้อย วัน สี่ร้อย วันเนี่ยต่ำกว่าทุกเส้นหมด แปลว่าอะไร แปลว่าระยะกลางเนี่ย SET Index เนี่ยมีถ้ายังไม่สามารถที่จะเลยเส้นเหล่านี้ขึ้นไป ซึ่งอยู่บริเวณพันประมาณนัก พันหกร้อยสามสิบ พันหกร้อยสี่สิบ ได้เนี่ยแปลว่าระยะกลางยังแนวโน้มเป็นลบอยู่ อันนี้คือสิ่งที่คิดว่ายังน่าจะยังน่าจะเป็นกังวลต่อต่อตลาดตอนนี้นะครับอันนี้คือให้อันนี้คือคร่าวๆที่ที่พยายามจะ wrap up มา
ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับแต่อันยังมองอย่างนี้ครับอันคิดว่าสองสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนเนี่ยน่าจะเป็นตลาดที่มันมีความเหวี่ยงตัวค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของวันหยุดยาวด้วยนะครับแต่ยังมองตลาดในเดือนเมษายนทั้งเดือนเนี่ยน่าจะเป็นไซด์เวย์เพราะฉะนั้นถ้าลงมาใกล้ๆหนึ่งห้าสี่ศูนย์และหนึ่งห้าห้าศูนย์และไม่หลุดแนวดังกล่าวเนี่ยอันยังคิดว่าตลาดน่าจะเคลื่อนไหวบริเวณหนึ่งห้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าสี่ห้าถึงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย จุดเพียงแต่ว่าในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยหรือว่าวันนี้เนี่ยพอมันเข้าสู่ช่วงคาบเกี่ยววันหยุดเนี่ยแรงซื้อก็น้อยกว่าปกติประกอบกับบรรยากาศการลงทุนเนี่ยก็ค่อนข้างร้อนต้องบอกว่าเดือนเมษายนเนี่ยทั้งอากาศร้อนตลาดหุ้นก็ร้อนปัจจัยการเมืองภูมิรัฐศาสตร์ทั้งในประเทศต่างประเทศก็ร้อนหมดเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคนไม่กล้ารับหุ้นหรอกฮะวันในสัปดาห์แรกเพราะว่ามันมีเรื่องที่ต้องติดตามเช่นการที่ประธานาธิบดีไต้หวันเดี๋ยวจะมีการประชุมกับตัวแทนสภาล่างที่สหรัฐใช่ไหมครับแล้วไหนจะเรื่องของตัวฟินแลนด์ที่เพิ่งจะเข้าร่วมกลุ่มนาโต้อีกนะครับดังนั้นครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนเนี่ยคงต้องทนความผันผวน ให้ผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับแต่ว่าตลาดอันคิดว่าน่าจะค่อยๆเซตตัวได้และค่อยๆฟื้นตัวได้ในครึ่งเดือนหลังนะโดยมีประเด็นสำคัญเลยที่ทุกคนรอคอยเนี่ยก็คือเรื่องของการพรีวิวผลประกอบการไตรมาสหนึ่งน่าจะทำให้ตลาดมีสีสันมากขึ้นนะสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันอยู่เนี่ยหรือว่ารอดูกันอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของแนวโน้มไตรมาสหนึ่ง
ครับ ได้ครับอ่า
ว่าปัจจัยหลักๆในเดือนเมษายนเนี่ยที่ทาง
โอเค
หยวนต้าเรามองไว้เนี่ยนะครับก็เรื่องของผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะฮะคงเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยอยู่เพราะว่ารอดูงบกลุ่มแบงค์ครับว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยหลังจากไตรมาสสี่สร้างความผิดหวังหลายๆแบงค์ K-Bank เอส ซี บี เนี่ยก็มีการตั้ง provision สูงนะไตรมาสหนึ่งงบจะกลับออกมาเป็นอย่างไรนะฮะในมุมมองของหยวนต้าเราเนี่ยตัวที่งบน่าจะเด่นสุดคือ บี บี แอล
อืม
อ่าส่วนประเด็นในประเทศอีกเรื่องนึงคือการเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยโดยปกติเรามักจะเห็นการเก็งกำไร หุ้นในกลุ่มเครื่องดื่มราคาปลีกเข้ามาและที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องของการส่งสัญญาณของเฟดนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยเราคงเห็นความชัดเจนมากขึ้นละว่าการประชุมเฟดที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมช่วงต้นเดือนเนี่ยเฟดจะโฮอัตราดอกเบี้ยรอบนี้หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่จะรายงานในวันพุธที่สิบสองเมษายนนะครับเราคาดว่าน่าจะออกมาต่ำกว่าระดับ หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เงินเฟ้อไทยวันนี้เนี่ยจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าตลาดถือว่าลงแรงกว่าที่อั้นคาดนะเพราะว่าเงินเฟ้อไทยวันนี้เนี่ยถือว่าออกมาดีนะครับคุณอีกออกมาเพิ่มขึ้นเนี่ยต่ำกว่าคาดการณ์
อืม ครับ
ออกมาแค่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year เองซึ่งโดยปกติเวลาเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยมันจะเห็นแรงซื้อกลุ่มค้าปลีกโอกาสที่ฟันโฟลต่างชาติจะเริ่มพลิกกลับนะครับแล้ววันนี้ก็มีการปรับเป้าหมายเงินเฟ้อทั้งปีลงด้วยแต่ภาพมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าอยู่ในช่วงของการคาบเกี่ยววันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยปัจจัยการเมืองในประเทศเราคงค่อยๆเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งนะส่วนต่างประเทศเนี่ยต้องติดตามนะไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนรวมทั้งยูเครนกับรัสเซียเนี่ย ซึ่งน่าจะมีอุณหภูมิการเมืองที่ร้อนแรงขึ้นในเดือนนี้ครับ
คราวที่แล้วนะครับภาพรวมของ SET นะครับถ้าเกิดเราจำกันได้นะครับก็เราอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย พอดีเป๊ะกับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับรอบที่แล้วเดือนที่แล้วเนี่ยแถวบริเวณเนี้ยนะครับพี่อีกถามในรายการบอกว่าเฮ้ยแนวรับไหนที่เป็นแนวรับ
ใช่
critical ที่ห้ามหลุดอ่าผมก็บอกทุกคนว่าก็ตรงนี้แหละ <laughs> ก็ ก็อีตรงหนึ่งห้าเก้าห้า
แล้วหลุดละ
หนึ่งพันหกร้อยนี่แหละนะครับนะพอหลุดพรวดเท่านั้นแหละครับก็แปดสิบจุดวืบลงมาตรงนี้เลยนะครับก็ถือว่าเร็วมากนะครับแต่ว่าก็เป็นการพักฐานที่ค่อนข้างที่จะ ลงเร็วแล้วก็จบเร็วนะครับนะเราไม่ได้เจอกันมาหนึ่งเดือนเนี่ยก็มีการ rebound เด้งขึ้นมาประมาณนี้นะครับคราวนี้ทุกคนครับการที่เราไม่ได้เจอหนึ่งเดือนตรงนี้ครับสังเกตดูครับว่าใน time frame ของสามสิบนาทีนะครับตัว
อืม
อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยได้มีการชน overbought ขึ้นมานะครับการที่ อาร์ เอส ไอ ชน overbought เนี่ยถือว่าสินทรัพย์นั้นมีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับอ่ะเราก็สามารถประเมินว่าเฮ้ยในการขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะมองเป็นภาพขาขึ้นได้นะครับนะใน time frame ของสามสิบนาทีเนาะคราวนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าเขาเขาเขาอยู่ในฝั่งที่เป็นภาพขาขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่าถ้าเกิดเขามีการพักฐานในรอบนี้เราก็ต้องประเมินสถานการณ์ว่า SET เนี่ยจะมีการทำ low ใหม่ไหม นี่คือสิ่งสำคัญนะครับนะการที่จะดูว่า SET มี low ใหม่ไหมเนี่ยผมอยากให้ทุกคนฝากแนวคิดเอาไว้ว่าอยากให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องของต่างชาตินะครับว่าต่างชาติมีพฤติกรรมอย่างไรกับบ้านเรานะครับเพราะว่า SET Index จะไปไกลได้นะครับหรือจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปยาวๆได้เนี่ยถ้าไม่มีเม็ดเงินของต่างชาติเข้ามาเนี่ยจะลำบากนะครับเพราะว่าตอนนี้กองทุนเองนะครับพวก แอล ที เอฟ อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ล้างราไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับอาจจะมีอันอาจจะมี comeback กลับมาในอนาคตก็ได้แต่ว่าณตอนนี้มันไม่มีเม็ดเงินมันก็หายไปนะครับคราวนี้เนี่ยพอเม็ดเงินมันหายไปก็ต้องพึ่งต่างชาติเท่านั้นก่อนนะครับต่างชาติตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าต่างชาติเองเนี่ยบ้านเราเนี่ยครับเขาเข้ามาซื้อทั้งตัวที่เป็นตราสารหนี้นะทุกคนรู้ตรงกันอยู่แล้วเพราะเขามาซื้อตราสารหนี้บ้านเราอยู่นะครับนะแล้วก็ซื้อทั้ง long index future ด้วยนะครับทุกคนนะงั้นตอนนี้ครับในในการที่เราตั้งสมมติฐานว่าต่างชาติยังคงซื้อตราสารหนี้แล้วก็ซื้อ long index future เนี่ยก็ต้องมองว่าการพักฐานรอบนี้ไม่ควรจะมี low ใหม่นะครับอ่าเราเราตั้งสมมติฐานไว้แบบนี้ก่อนคราวนี้พอไม่มี low ใหม่ปุ๊บเราก็ต้องวางแผนต่อไปว่าเออแล้วแนวรับตรงไหนล่ะที่มันไม่ควรจะหลุดนะครับนะเพื่อที่จะมองว่าเออถ้าเกิดกูบอกว่ามี low ใหม่แนวรับตรงไหน critical ที่ไม่ควรจะหลุดเนี่ยเราจะมาวางแผนกันณตรงนี้นะครับโดยตั้งสมมติฐานว่าต่างชาติซื้อตราสารหนี้นะครับซื้อ long index future เนี่ยนะครับไม่ควรจะมี low ใหม่เนาะผมขออนุญาตใช้หน้าจอตรงนี้นะครับในการวางแผนไปด้วยกันนะครับเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับขออนุญาตตั้งแบบในมุมของการเป็นภาพขาขึ้นนะครับโดย bias ตามต่างชาตินะตอนนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับหลักการเดียวกันนะครับคู่สมมาตรใครแล้วตั้งมันแบบขาลงนะครับรอบนี้เราตั้งมันแบบขาขึ้นนะครับนะ ตัวหลักของการใช้ Fibo นะครับนะตรงนี้เราสอนไปแล้วในเทปแรกนะครับเทปหนึ่งเลยนะครับท่านใดจำไม่ได้สามารถย้อนไปดูเทปหนึ่งได้นะครับที่สอนไว้กับทางคุณอีกนะอ่ะก็ หลักการง่ายๆเลยนะครับทุกคนหาจุดเชื่อมให้เจอนะครับว่าตอนนี้การย่อของเขาเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่สังเกตดูว่าการย่อตรงนี้ลงมาเนี่ยเป็นการย่อที่ตัวเลข หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับนะตรงมานี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับนะงั้นเราก็จะ mark ตรงจุด หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยเป็นจุดฐานในการทำคู่สมมาตรนะครับผมทวนไปเร็วๆด้วยแล้วกันนะครับนะ match คู่สมมาตรนะครับก็ดูโซนที่มีการ sideway อยู่ในกรอบนะครับเมื่อคุณได้โซนบริเวณนี้แล้วนะครับอ่ะคุณก็จะตีด้านบนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เมื่อคุณได้ความกว้างนี้นะครับคุณก็ mark ขึ้นไปด้านบนนะครับคุณก็จะได้กรอบคู่สมมาตรนะครับด้านล่างและด้านบนประมาณนี้ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค อย่างนี้ก่อนนะครับอาจจะสร้างอีกหนึ่งคู่นะครับนะคู่ล่างนะครับ คราวนี้ด้วยความที่ ตัว คู่สมมาตรเนี่ยรอบนี้มัน match ล่าง คำว่า match ล่างหมายความว่าไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ด้านล่างแล้วมีเส้นสีแดงเหลืองอยู่ด้านบนแดงอยู่ด้านล่างแสดงว่ามันมีการ match ล่างอย่างนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่ามันมักจะเกิดรูปแบบที่อาจจะฉลับ ที่เรามักจะพอคุ้นเคยเคยได้ยินเขาว่าพวกนักเทคนิคสายเทคนิคบอกว่าเคลียร์ล่างเคลียร์ล่างกันประมาณนี้ไหมครับ เคลียร์ล่างหมายความว่าพยายามทำให้หลุด low เดิมแล้วก็สะบัดกลับนะครับเนี่ยจะเป็นรูปแบบหนึ่งของแบบนั้นก็คือมี low เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ก็จะรีบสะบัดกลับขึ้นมาอ่ะเราได้คู่สมมาตรตรงนี้มาแล้วซึ่งเราจะใช้ตรงกรอบเนี้ยในหนึ่งเดือนที่เราจะไม่ได้เจอกันนะครับนะคราวนี้ คุณอีกถามว่าโอเคละทุกคนครับในรอบที่เราพักฐานเนี่ยเซ็ตเนี่ยพักฐานละเพราะเมื่อกี้ผมบอกว่า อาร์ เอส ไอ Overbought ตอนนี้
อืม
อาร์ เอส ไอ Oversold เข้าสู่การพักฐานแล้วเนาะผมมองทุกคนไว้ครับว่าถ้าการพักจะให้ดีนะครับพักจะให้ดี แบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น
<laughs>
ควรควรจะจบแค่ตรงเนี้ยพอแล้วนะครับประมาณสักหนึ่งห้าห้าห้าเนี่ยอ่า
โอ้โห เรามาเจอจุดวัดใจทุกทีเลยนะอาจารย์จิม
เจอทีไรก็จุดได้ตลอดนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยแนวรับตรงเนี้ยควรจะจบแค่ตรงเนี้ยแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะครับแล้วก็ต่างชาติควรจะเห็นเขา long future ต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ซื้อตราสารหนี้พอเงินต่างชาติเข้ามาในตราสารหนี้มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งว่าเขาพร้อมจะสวิตช์เข้ามาในฝั่งหุ้นได้ตลอดเวลานะครับนะแต่ว่าเออโอเคละตอนนี้ก็อุ่นใจนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับพวกนี้เวลาเขาจะมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าบางทีเขา long อยู่ดีอีกวันวันสองวันเขา short หนักๆก็พอได้แต่ที่แน่ทุกคนอยู่หน้างานก็ควรจะเห็นว่าหนึ่งห้าห้านะครับ ไม่ควรนะครับใช้คำว่าไม่ควรจะหลุดลงมาอีกแล้วแต่ถ้าเกิดหลุดตรงนี้ไปเจอตรงไหนล่ะครับก็เนี่ยครับ low เดิมหนึ่งห้าสองศูนย์แต่รอบนี้อาจจะมีฉลับนะครับทุกคนเพราะมันมีการเคลียร์ล่างรูปแบบนี้อาจจะมีฉลับลงมาได้ถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆนะครับอ่ะก็อันนี้คือแผนของฝั่งเซตที่เราให้ไว้ในรอบหนึ่งเดือนที่เราไม่เจอกันตรงนี้นะครับ